คือพี่แต่เอง
ได้ยินนะ บอกไม่ทัน
เอออยากพูดแต่ว่าเป็นพูดถึงเรื่องอะไร
บอกไม่ทันบอกไม่ทัน
เออ
บอกไม่ทัน
กว้าง
สำหรับใหม่เองอะค่ะ
มึงบอกไม่ทันมึง
สำหรับใหม่เองนะคะใหม่ก็ การรับงานนะคะใหม่โชคดีที่ว่ามันจะมาจากผู้ใหญ่ก่อน
อืม
แล้วผู้ใหญ่ก็จะมีการถ้าอะไรที่รู้สึกว่า
อยู่นาฬิกาบอกไม่ทันนะมึง
มีความกลิ่นอายแปลกๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ่า
เออ
เขาก็จะถามวงใน
ค่ะ
แล้วพี่วงในก็จะบอกมาว่าอันนี้อย่ารับเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แสดงว่าที่ผ่านมาก็มีที่เจอที่เป็นแปลกๆเอ๊ะอะอะไรอย่างนี้
อืม
คือก็เคยได้ยินมาค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันจะอยู่ที่
เออ
ผู้จัดการใหม่ใช่ไหมคะเขาก็อาจจะไม่ได้เล่าทุกทีเทลให้ใหม่ฟัง
เขาไม่บอกเราเลยเหรอผู้จัดการเราตาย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 
ใช่ ไม่รู้
เออ
โอ
เลย
้
ไม่แล้วและใน part ของเราเรามีกระบวนการในร่วมการตัดสินใจยังไงบ้าง
อ๋อมีค่ะอย่างเช่นเราอันนี้เลยล่ะค่ะ
เออ
อ่า
เออ
จ้ะ
กูลิโกะเอามาโฮกะค่ะอย่างแรกเลยคือเขาเป็นโหกูลิโกะเป็นแบรนด์ใหญ่
อ่ะ
อืม
อันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นอยู่แล้วมา
อืม
อืม
ติดต่อนี่ไม่แทบคือไม่ต้องเช็คอะไรเลย
อืม
แค่เอา product มาลองชอบแล้วก็ร่วมงาน
อืม
แล้วถ้าเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆล่ะ
ที่อาจจะไม่ได้แบบเออ
ถ้าผลิตภัณฑ์อื่นๆที่มันเหมือนเพิ่งเริ่มต้นหรืออาจจะมีแบบเกิดขึ้นมาใหม่อันนี้ค่ะเราอาจจะต้อง
เออ
เช็คนิดนึงค่ะแต่
recheck เยอะหน่อย
เราก็ไม่รู้ว่าเราเช็คจนถึงเท่า
จนถึง
ที่สุดหรือยัง
ที่เรา รู้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ๋อ
ก็ไม่อาจรู้ได้
มีความหลอนไหมน้องใหม่เห็นแบบเคสเป็นแบบ
หมาย
กำลังเป็นประเด็นอะไรอย่าง
ประเด็น
ว่า
เงี้ย
ปรากฏการณ์
ประเด็นนี้หมายว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่มัน สะเทือนวงการนักแสดง
อืม อืม
เพราะว่าทำให้ เราจะต้องเลือกรับ
จากที่ระมัดระวังอยู่แล้วก็ต้องระมัดระวังไปอีกใช่ไหม
มา
จริงค่ะแล้วมันเพิ่มความกลัวมาด้วยค่ะมันไม่ใช่ความระมัดระวังอย่างเดียวมัน
อ๋อ กลัวด้วย
กลัวด้วยเพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเราก้าวผิดขาหนึ่งมันก็คือสิ่งที่เราทำมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็กลัว
เขามีการเพิ่มเงินให้ไหมเขาอยากสมมติว่าด้วยความที่เป็นใหม่
อืม
เขาอยากได้
ดาวิกา
เคย
อยากได้ใหม่
ใหม่ดาวิกามากยอม
เจอไหม
ให้อีกหนึ่งเท่า
บาง
เออ
งานไหนคะ
บางอันบางแล้วแต่บางที่เคยปิดมาแล้วแปลกๆอ่ะ
บางแบรนด์ที่แบบว่าเอ้ยมาแปลกๆนะ
ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยค่ะเพราะค่าตัวเรียกไปก็หยุดกันหมด
อ๋อ
เอาหยุดตั้งแต่ตัวเลขเลย
อุ้ย อุ้ย
หยุดตั้งแต่
อุ้ย
ไอ้นี่เหรอเฟสแรกเลยเหรอเรียกปุ๊บหยุดเลยโอ้ส้มก็ยังแพ้เลยเรื่องส้มก็หยุด
ไม่ค่ะแต่ว่าสู้ค่ะ
อ่า
สู้อ่ะ
พี่ว่าถ้าอย่างเงี้ยเซ็นปี3เลยเหอะ
ปีที่สามต้องมาแล้วล่ะ
น้องใหม่แล้วมีแบบได้เข้าไปเฉียดหรือเข้าไปใกล้เคียงบ้างไหมฮะ
กับอะไรคะที่ต้องพูดชื่อค่ะ
มีไหม
ธุรกิจแนวเนี้ย
เออธุรกิจ
ธุรกิจอาหารอะไรเสริมอะไรพวกเนี้ยที่มัน
แนวแบบ
ไม่
ขายตรงลูกโซ่
ยังไม่เคยเจอไม่มาถึงเรา
อืม
ค่ะแต่ก็ติดตามค่ะติดตามอยู่ก็เป็นเหมือนแบบ
อืม
มันก็เหมือนเป็นบทเรียนอย่างหนึ่งให้กับคนในวงการได้
อืมเพื่อนเราในแวดวงที่เรารู้จัก
ยังไม่ได้ถามเลย
อ๋อยังไม่ได้ <laughs> บอกเลย
ไม่เขาถามแล้วเขาถามแล้ว
เออถาม ไม่เพื่อนเราในแวดวง
นี่ไงหนูบอกว่าหนูยัง
ใช่ยังไม่เคยไปถามเพื่อน
เออ แต่มึงถามแล้วไง
ไม่ก็ใช่ไง
พี่ถามแล้ว
เออมีไหมเราได้แบบว่าได้ติดตามได้เห็นได้ทราบไหม
ไม่ได้ถามเพื่อน
อืมไม่มีใครแบบ
ถ้าที่ตามข่าวว่าไม่
มาเล่า อืม
มีใครแบบเป็น
อ่า
ยังไม่มีคนใกล้ตัวเรา
อืม
ใช่เนอะ
อะไรเขาไม่งงเขาไม่ได้งง
ยัง
เออยัง
ยัง อ่ะมาเรื่องพี่เต๋อกันดีกว่ามา
อ่า
เออ